คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย สี่ห้าหก นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้มินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยท่านผู้ชม สูตรที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะ จะเป็นสูตรของ สามเลขเด่นบนนะ อันนี้เป็นเด่นบน อันนี้แยกออกมาเลยนะคะ ว่าเป็นบนอย่างเดียวเท่านั้นนะท่านผู้ชม มินเคยลงสามเลขเด่น ที่มาได้ทั้งบนล่างไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านั้น แต่อันนี้เนี่ยเอมินจะแยกให้เลยเป็นบนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับสูตรล่างเท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้ในคลิปถัดไป ติดตามกันได้ที่ช่องของเราจ้ะสำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรมีขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราค่ะ ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้น สามารถกดติดตามได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วย เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรอะไร ชอบสูตรไหนบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวมินจะยกตัวอย่างให้ตั้งแต่งวดของประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปแล้วเราก็จะไล่ไปทีละงวดนะจ๊ะ จนถึงงวดปัจจุบันเลย สูตรนี้เป็นสูตรของเลขเด่น บนนะคะจำนวนสามเลขด้วยกัน เลขเด่นบนเท่านั้นนะ สามเลข ต่อไปเราไปเขียนเลขคงที่ก่อนนะจ๊ะ สำหรับเลขคงที่ของสูตรนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองเลขเท่านั้นนะคะ แต่เวลาเราหาเลขออกมาแล้วนะจะจะเราจะได้เลขเด่นจำนวนสามเลขด้วยกันค่ะท่านผู้ชม สำหรับสูตรนี้เลขคงที่ก็คือบวกสามและบวกหนึ่งอยู่สองเลขนี้นะคะ สำหรับสูตรบางสูตรอาจจะใช้ สองเลขสามเลขสี่เลขนะ แล้วแต่สูตรนะคะว่าเราจะหาเลขเด่นหรือว่าเลขดับจำนวนกี่เลขนั่นเอง สำหรับสูตรนี้ก็จะแตกต่างออกไปนิดนึง เพราะว่าเราจะ ทำสามเลข แต่เลขคงที่ของเรามีแค่หนึ่งเลขนะ เดี๋ยวมินจะบอกให้นะคะว่าทำยังไงให้ได้สามเลขนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะมาเริ่มการคำนวณในงวดแรกกันเลย สำหรับงวดแรกของเรานะจ๊ะ งวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนออก สอง สี่ หก ส่วนล่างออก เก้า หนึ่ง ตามสูตรให้นำสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับหน่วยบนอีกรอบหนึ่งและนำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรกเลย นำเลขเด่นตัวแรกไปบวกกับเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งตามลำดับจะได้เลขเด่นสามเลขครบเลยนะคะ มาทบทวนสูตรกันอีกสักรอบหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่จดไม่ทัน ให้นำสิบบนเนี่ยมาบวกกันสี่ครั้งตามด้วยบวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง สิบบนของเราคือสี่นำสี่ดึงมาก่อนนะคะประมาณสี่ครั้ง บวกกับหลัก หน่วยบน คือเลขหกตัวนี้นะคะหนึ่งครั้ง สี่บวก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 หก สี่รวมกันสี่เลขนี้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง ตัวแรกของเราก็คือเลขสองนั่นเองจ้ะท่านผู้ชม สำหรับเลขสองตัวนี้เป็นตัวแรกของเด่นบน ต่อไปให้นำสองบวกสาม สองกับสามเป็นห้าให้ตีกรอบเลขห้าเอาไว้ก่อน ต่อไปนำห้าบวกกับหนึ่งนะคะ ห้ากับหนึ่งเป็นหกตีกรอบเลขหนึ่งเลขหกนะตีกรอบเลขหก สูตรเลขเด่นบนของเรา ได้สามเลขนี้เท่านั้นก็คือสอง ห้า หก ต่อไปเราไปดูผลกันนะว่าเลขของเราเข้าหรือเปล่า สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนสาม สอง สี่ล่างออกสอง หก ตามสูตรจะมีเลขสองมีเลขห้ามีเลขหก สรุปมาเลขสองนะหนึ่งเลข อ่ะก็มีเลขสองแค่ตัวเดียวนะคะหนึ่งเลขอ่ะประมาณนี้เนาะมาเลขของหลักสิบ บนนั่นเองนะจ๊ะอันนี้เป็นการ ทำเลขเด่นนะจำนวนสามเลขด้วยกัน สำหรับเลขเด่นเราจะเก็บไว้เป็นตัวเน้นนะคะเป็นตัวเน้น ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับ สูตรเลขเด่น สูตรนี้ เข้ามาแล้วยาวๆประมาณสิบเจ็ดงวดเต็มๆนะสิบเจ็ดงวดเต็มๆ เดี๋ยวเรามาทำในงวดถัดไปกันดีกว่าเป็นงวดของประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือสามตัวท้าย สาม สอง สี่ และล่างออก สอง หก สูตรของเราจะนำเลขเลขหลักสิบบนบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบน แล้วก็บวกกับหลักหน่วยบนอีกรอบหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นบนตัวแรก สิบบนของเราจะเป็นเลขสองนะคะ ให้ดึงสองมาสี่ครั้งก่อน บวกหน่วยบนคือสี่ สองบวกสองบวกสองบวกสอง บวกกับเลขสี่นะคะ เอาเลขสองทั้งหมดนี้บวกกัน เป็นแปดบวกสี่สิบสอง หนึ่งและสอง สรุปตัวนี้เป็นตัวแรกนะจ๊ะ เลขสองของเรานั่นเอง ต่อไปนำสองไปบวกกับเลขสามนะจ๊ะ สองกับสามเป็นห้า ให้วงห้าไว้ ต่อไปให้นำห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เป็นเลขหก ให้วงเลขหกนะคะ สำหรับสูตรเด่นบนของเรา มีสอง ห้า แล้วก็เลขหกนะคะ ที่เป็นเลขเด่นนะ จริงๆก็จะแทนค่าก็ได้นะ เหมือนสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ ก็เป็นการ สรุป ว่าเลขอยู่หลักไหนนะ ประมาณนั้น ต่อไปไปดูผลกันนะคะ หนึ่งสิงหาคมหกแปดบนออกแปดห้าสองล่างห้าศูนย์ มีสองมีห้ามีหกตัวไหนมาเอ่ย สำหรับตัวที่มาจะเป็นเลขห้าหลักสิบนะคะตัวนี้ และเลขสองของเราก็มาเช่นกันค่ะ สรุปเลขห้าก็มาเลขสองก็มานะ ประมาณนี้นะ สูตรเลขเด่นบนนะคะ อาจจะมาหลัก ร้อย หลักสิบหรือหลักหน่วยก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะไปดูผลของงวดถัดไปกัน นำหนึ่งสิงหาคมหกแปดมาเป็นตัวตั้งนะจ๊ะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง แปดห้าสองค่ะ เลขล่างออกห้าศูนย์นะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ ให้นำสิบบนมาบวกกัน สี่ครั้งตามด้วยหน่วยบนหนึ่งครั้ง นำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ สิบบนคือห้าค่ะ ห้านำมาบวกกันสี่ครั้งด้วยกัน บวกกับหลักหน่วยบนก็คือเลขสองตัวนี้นะคะ ห้าบวกกันสี่รอบเท่ากับยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสอง แสดงว่าตัวแรกคือสองนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนำสองมาบวกกับเลขสามต่อ สองกับสามเป็นห้าแล้วก็นำห้าไปบวกกับเลขหนึ่งนะคะ ห้ากับหนึ่งเป็นเลขหก สูตรเลขเด่นบนมีสอง ห้า หก ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นการแทนค่าตัว x เสมือน สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ ต่อไปไปดูผลกันค่ะว่าเลขของเรามาหลักไหนบ้างนะคะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บน แปดหกห้า ล่าง หกสาม สูตรเลขเด่นบนของเรามี สองห้าหก ตัวไหนมาบ้างเอ่ย สรุปอันนี้เลขหกนะคะมาหลักสิบ ส่วนเลขห้ามาหลักหน่วยบนนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นบนของเราค่ะ ไปต่อกันที่งวดถัดไปกันดีกว่านะคะ งวดนี้คืองวดของประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดหกห้านะคะ ล่างออกหกสาม เดี๋ยวเราทำตามสูตรเลยนะคะ ให้นำ เลขของหลักสิบบนก็คือเลขหกตัวนี้มาบวกกันประมาณ สี่ครั้งนะจ๊ะ และนำมาบวกกับเลข ห้า หกบวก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 ห้านะจ๊ะ เอาเลขเหมือนกันบวกกันก่อนนะ ก็คือ เลขหกบวกหกบวกหกบวกหกนะคะ เป็นสิบแปดบวกห้าเป็น ยี่สิบสาม ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเท่ากับยี่สิบเก้าท่านผู้ชมยี่สิบเก้า เฮ้ ขออภัยนะคะ ยี่สิบเก้า ตีกรอบนะคะ เก้าบวกสามนะจ๊ะ แอดมินก็ว่าอยู่ทำไมมัน เหมือนจะคำนวณผิดเนาะ เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะคะ แล้วก็ตีกรอบเลขสอง สองบวกหนึ่ง เป็นสามนะคะ แล้วก็ตีกรอบเลขสามเอาไว้ สูตรเลขเด่นบน ของเรานะคะ ได้ออกมาแล้วก็คือ เลขสาม สอง เอาเลขเก้า สอง สามนะ อันนี้เลขเก้านะ เก้า สอง สาม ต่อไปไปดูผลดีกว่าว่ามาหรือเปล่า หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด บน สามห้าหก ล่าง สามหนึ่ง ตัวไหนมาเอ่ย สรุปมาเลขสามหลักร้อยนะคะ มาหลักร้อยก็ถือว่ามาเช่นกัน เนื่องจากว่าเลขเด่นของเรา มาหลักไหนได้หมดเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาหาเลขของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน สูตรเลข เด่น บน จำนวนสามเลขด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณ ในงวด สิบหก กันยายนกันเลยค่ะ ให้ย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ เอา หนึ่ง กันยายน หกแปด เป็นตัวตั้ง บนหรือ สาม ตัวท้าย สามห้าหก และล่างออก สามหนึ่ง ภายในสูตรนี้เราจะนำเลขหลักสิบบนบวกกัน สี่ รอบ ตามด้วยหน่วยบน หนึ่ง ครั้งนะคะ สิบ บนของเราเป็น ห้า ดึง ห้า มาก่อนประมาณ สี่ ครั้งค่ะ บวกหน่วยบนคือ หก ห้า บวก ห้า บวก ห้า บวก ห้า เป็น ยี่สิบ บวก หก ยี่สิบหก ได้ สอง และเลข หก เราจะเห็นได้ว่าเลข หก ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลย ต่อไปให้นำ หก ที่ได้บวกกับเลข สาม หก กับ สาม เป็น เก้า ให้ตีกรอบเลข เก้า ไว้นะคะ ต่อไปนำ เก้า ที่ได้บวกกับเลข หนึ่ง เก้า กับ หนึ่ง เป็น สิบ เอาแต่ ศูนย์ สำหรับเลข หนึ่ง ข้างหน้าเราตัดทิ้งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะได้อยู่ สาม เลขด้วยกันดังนี้เลยค่ะ หก เก้า แล้วก็เลข ศูนย์ นะคะ ที่เป็นเลขเด่นเด่นมากๆของบนอย่างเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนื่องจากว่าสูตรก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง สูตรนี้เราใช้กันมายืนอ่ายาวๆนะคะ ประมาณ สิบเจ็ด งวดนะ ประมาณนี้นะ เข้ามาแล้ว สิบเจ็ด งวดนะคะ อันนี้เดี๋ยวแอดมินจะนำเลขที่ได้มาสรุปด้านล่างนะจ๊ะ สำหรับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ หก หลักร้อย หก หลักสิบ และ หก หลักหน่วยนะ ต่อไปจะเป็นเลข เก้า ค่ะ เป็นหลักร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ เก้า หลักสิบ ต่อด้วยเลข เก้า หลักหน่วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือเลข ศูนย์ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยค่ะ ได้ครบแล้วนะคะ สำหรับเลขของเรา นี่ ถ้าชื่นชอบนะคะก็นำไปพิจารณากันก่อนได้นะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้จะเป็นเลขเด่นบนเท่านั้นนะคะจำนวนสามเลขนะคะของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ ชอบสูตรอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เลขบนแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นเลขล่างนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะเผื่อว่าอาจจะชอบนะคะ อันนี้จะเป็นสามเลขเด่นบน ก็คือมาได้ทั้ง หลัก ร้อย ตัวนี้ นะคะหรือว่าจะเป็นหลักสิบตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็น หลักหน่วยก็ได้นะคะเนื่องจากว่า ทั้งสามเลขนี้มาหลักไหนได้หมดเลยเป็นเลขเด่นเท่านั้นนะคะ งวดนี้ของเราก็ นำมาแบ่งปันกันนะเผื่อว่าชอบนะคะท่านผู้ชมที่สอบถามสูตรนี้เข้ามาจดเอาไปทำที่บ้านได้เลยนะคะ หรือว่าจดไป ให้เพื่อนๆก็ได้นะคะสำหรับสูตรนะคะสูตรที่นำมาแบ่งปันกันแอดมินไม่ห่วงสูตรนะ เอาไปได้เลย ก่อนจากการแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเรา ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้และอย่าลืม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรไหนบอกได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ